บัตรนักศึกษาและ We mahidol Application สำคัญกับการใช้ห้องสมุดอย่างไร เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ในการเข้าใช้บริการห้องสมุด และการยืมหนังสือจำเป็นต้องมีบัตรนักศึกษาหรือ We mahidol Application นักศึกษาป.ตรีสามารถใช้บัตรนักศึกษาที่มีบาร์โค้ดหลังบัตร หรือถ้านักศึกษาลืมบัตร สามารถใช้ We mahidol Application ได้เลยค่ะ นักศึกษาป.โท ป.เอก ใช้ We mahidol Application ได้เลยค่ะ อาจารย์บุคลากร ให้ใช้บัตรประจำตัวที่มีบาร์โค้ดที่ออกโดยห้องสมุด หรือ We mahidol Application ได้เลยนะคะ วิธีการใช้บัตร นำบาร์โค้ดหลังบัตรนักศึกษา บัตรประจำตัว หรือ Library Code ในเมนู My QR จาก We mahidol Application สแกนที่ประตูทางเข้าห้องสมุด หรือยืมหนังสือได้เลยค่ะ กรณีไม่มีบัตร ไม่มี We mahidol Application ไม่มีสิทธิ์ใช้บริการห้องสมุดนะคะ We mahidol Application สามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android เข้าใช้บริการห้องสมุดทุกครั้ง อย่าลืมพกบัตรนักศึกษา บัตรประจำตัวหรือใช้ We mahidol Application กันนะคะ